ครับเช้านี้ก็ ทางเทศบาลตำบลบ้านไร่แล้วก็ อำเภอบ้านไร่พร้อมด้วย พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ได้ไป มอบ บ้านพักอาศัยโดยการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับให้กับผู้สูงอายุนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลบ้านไร่นะครับคือนางยอดโสภานะครับไปดูกันว่า เราจะทำการมอบ บ้านพักอาศัยให้กับผู้สูงอายุนะครับ โดยการซ่อมแซมนะครับซึ่งบ้านหลังเดิมนั้นมีสภาพทรุดโทรมนะครับ ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ครับ นี่คือสภาพบ้านหลังเดิมของยายนะครับ ซึ่งมุงด้วยหญ้าแฝกนะครับซึ่ง หน้าฝนนี่ หลังคารั่วนะครับอยู่ติดลำคลอง เวลาน้ำมาเนี่ยน้ำป่าสามารถท่วมไหลเอ่อได้ครับ เราก็เลยย้าย ย้ายบ้านอีกตรงหลังนี้นะครับที่ยายเคยอยู่นะครับไม่สามารถอยู่ได้ครับ มาอยู่บริเวณหลังตรงนี้ครับ ข้างอีกหลังหนึ่ง ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่บ้านยาย ยอดนามสกุลโสภานะครับ อยู่ในเขตหมู่เทศบาลตำบลบ้านไร่หมู่หนึ่งครับ ขณะนี้ท่านนายอำเภอบ้านไร่นะครับ นางสาวโสนิรัตน์ผู้ขำนะครับก็ได้เดินทางมาถึงพร้อมด้วย พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพมจนะครับ
ยายจ๋า
ได้มาร่วมรับมอบโดยมีท่าน
นายอำเภอมาเยี่ยม
รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านไร่นะครับดรวิจารณีเชื้อเมืองพานแล้วก็ สมาชิกสภาเทศบาลนะครับพี่ต้อม มาให้การต้อนรับ
ฝนเปิดไฟหน่อยลูกฝน
นี่ครับท่านรองนายกครับ
ไฟอยู่ไหนลูก
ส่วนยายนี่อยู่ข้างในครับ นี่คือสภาพบ้านหลังเก่าของยายนะครับ ซึ่งไม่สามารถอยู่อาศัยได้นะครับซึ่งหน้าฝนนี่หลังคารั่วนะครับ บริเวณข้างหลังก็จะเป็นคลองธรรมชาติ เวลาหน้าฝนนี่น้ำสามารถท่วมเอ่อจากคลองได้ พื้นแฉะนะครับเนื่องจากว่าติดคลองมียุงเยอะครับ เราก็เลยปรับปรุง เป็นบ้าน ทำให้ใหม่หลังเล็กๆนะครับ บริเวณข้างหลังนี่นะครับ ตอนนี้ท่านนายอำเภอบ้านไร่ รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านไร่แล้วก็พมจจังหวัดนะครับได้มามอบสิ่งของ เบื้องต้นแล้วก็
ลองคะลองหันหน้ามาทางนี้
มอบบ้านหลังนี้ให้กับยายนะครับ
ส่งข้าว มื้อเช้ากับกลางวันมื้อเย็นแกไม่ฉันแกถือศีลอยู่
ยายก็อายุมากแล้วนะครับ โดยวิธีนอนกลางมุ้งนะครับแต่ ต่อไปเทศบาลตำบลบ้านไร่คงจะต้องมาทำปรับปรุงให้ก็คืออยากได้มุ้งลวดนะครับเนื่องจากยายบอกว่า จุดยากันยุงแล้วหายใจไม่ออกนะครับ
ต้องต้องบอกว่ากินข้าวหรือยังนะคะยายเขาไม่รู้จัก
คงจะต้องติดมุ้งลวดให้ครับ ในโอกาสต่อไป นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบบ้านของยายนะครับทางเทศบาลตำบลบ้านไร่ก็ได้ทำ ราวเดินนะครับเพื่อที่จะให้ยายสามารถ เดินเข้าห้องน้ำในยามค่ำคืนโดยการจับ ราวเดินไว้เพื่อไม่ให้ล้มนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงข้ามกับบ้านของยายครับ ตอนนี้ทาง ก็ได้พูดปะพูดคุยกับ ผู้สูงอายุครับ ว่าความเป็นอยู่เป็นแบบไหนมั่ง ต้องการสิ่งของความช่วยเหลือแบบไหนครับ หลังจากตรงนี้แล้วก็ทางอำเภอแล้วก็พมจก็จะไปมอบอีกที่หนึ่ง ในเขตอำเภอบ้านไร่นะครับผม ไม่มีมุ้งลวด พอได้รับมอบสิ่งของนะครับยายก็ให้พร ท่านนายอำเภอ รองนายกเทศมนตรีแล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ ซึ่งยายได้ถือศีลนะครับ นุ่งขาวห่มขาว
อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง อุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ให้คุณยายแข็งแรงนะคะ
อะไร
อะไรนะคะวางข้างนี้ค่ะ มีปลากระป๋องค่ะ มี มีข้าวสารค่ะ มียาดมด้วย มาม่าน้ำมันพืชค่ะ
เดี๋ยวให้ฝนมาช่วยดูเนาะ
จ้า
ให้ให้หลานเอาไปไว้ทำให้ทานให้กินเนาะ
อันนี้
ทำมาให้กินแล้ว ไปดองบงกล้วยค่ะ
ไปต่อ
กลับก่อนแล้วนะคะไปก่อนนะคะ
ค่ะ
จะไป ที่อื่นต่อเหรอคะ อ๋อ
หัวเข่าเจ็บเหมือนกัน
ค่ะอ๋อมามอบบ้านอย่างเงี้ยอ๋อเยอะเลยเนาะ
บ้านหลังเดียวนะคะ
ลายเลยเนาะ
อือฮึ
ป้ายนี้ต้องติดข้างหน้าไหมคะ
น่าจะต้องติด
ข้างหน้าเนาะ
ให้ใครมาติด
ป้ายแค่ติดหน้าบ้าน
ครับยังไงก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ ให้มาชมอยู่เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ หลังจากที่ ส่งมอบบ้านให้กับยายแล้วก็ส่งท่านนายอำเภอแล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ผมก็จะเดินทางต่อไปอีก